สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามชัย การเบิกจ่ายงบประมาณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามชัย มีผลการเบิกจ่ายงบประมาณปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คิดเป็น ห้าสิบจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยวิธีพบกลุ่มให้กับนักศึกษาในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ในพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล ทั้งสี่แห่งของสกรระดับอำเภอสามชัย สกรระดับอำเภอสามชัย ได้ดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนามสอบโรงเรียนสามชัย โดยมีผู้เข้าสอบคิดเป็น เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ระดับอำเภอสามชัย จัดโครงการจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอสามชัย การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตรช่างปูน ในระหว่างวันที่ สามถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สกรระดับตำบลคำสร้างเที่ยง จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ หลักสูตร การทอผ้าพื้นเมือง ในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สกรระดับตำบลสำราญ จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจหลักสูตรการทำพรมเช็ดเท้า การทำขนมเทียนแก้ว การทำปลาร้าทรงเครื่อง การทำเหรียญโปรยทาน และการทำปลาแห้งสามรส ในห้วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พื้นที่อำเภอสามชัย การศึกษาตามอัธยาศัยห้องสมุดประชาชนอำเภอสามชัย จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ โดยการประชาสัมพันธ์และจัดกิจกรรมผ่าน เฟซบุ๊ก แฟนเพจ และเว็บไซต์ห้องสมุดประชาชนอำเภอสามชัย อย่างสม่ำเสมอห้องสมุดประชาชนอำเภอสามชัย จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และส่งเสริมการอ่านร่วมกับโรงเรียนสามชัยอุดมวิทย์ กิจกรรมอื่นๆ วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอสามชัย นำนักศึกษาเข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางวิชาการนักศึกษาสกรที่มีความสามารถในการใช้สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ณ ห้องประชุมบูรพาสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์วันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอสามชัย ร่วมกิจกรรม ส่งความสุขให้น้องประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนบ้านแสนสุข ตำบลกุดจิก อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางวชิราภรณ์ สังแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสมเด็จ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามชัย ร่วมประชุมคณะกรรมการและคณะทำงานช่วยเหลือผู้ป่วยยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมอำเภอสามชัย ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมลำพันชาติ ที่ว่าการอำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามชัย ขอสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ